อาหาร3นาที อาหาร3นาทีวันนี้ขอเสนอเมนู ผัดพริกแกงกุ้งจ้า ที่เห็นว่าไม่ไหม้อยู่นี้ไม่ใช่อะไรนะคะ ไม่ได้ไหม้นะ มันคือพริกแกงของเราค่ะ จะนำลงไปผัดกับน้ำมัน แต่พอดีว่าน้ำมันมันน้อยไปหน่อย แล้วก็ไฟแรงไปนิดนึง ผัดพริกแกงจนหอมแล้วก็ใส่กุ้งลงไปเลยจ้ะ เติมน้ำลงไปนิดนึงค่ะ เพื่อไม่ให้มันแห้งเกินไป กุ้งสุกแล้วใส่ผักได้เลยค่ะ วันนี้เราใช้เป็นถั่วฝักยาวนะ ผักสุกแล้วมาปรุงเครื่องกันค่ะ น้ำปลานะ ไม่ต้องใส่เยอะนะคะ เพราะว่าพริกแกงของเรามีความเค็มอยู่แล้ว ตัดหวานนิดนึง น้ำตาลทราย ผัดให้แห้งๆนิดนึงนะคะ ให้มันเข้าน้ำเข้าเนื้อ แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จแล้วค่ะ ผัดพริกแกงกุ้ง เราจะลืมอะไรก็ลืมได้นะ แต่ว่าเราอย่าลืมโรยใบมะกรูดจ้า ถ้าไม่งั้นมันก็จะไม่ครบเครื่อง เสร็จแล้วค่ะ ผัดพริกแกงกุ้ง วันนี้นัดกับบ้านก็ขอตัวลาไปก่อน ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจ แต่ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆ ก็อย่าลืมกด Subscribe นะคะ